ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ PUBGDODO นะครับ ขอเล่นหนึ่งคนนะครับเพื่อน เดี๋ยวครับ หลับยังครับเพื่อน
Okay.
หลับหมดแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้หาขวมเอ้ยหลับเสยว่ะ จัดไปยัยเสียจวด ไปเลยครับผมมากับพี่ซันเนอร์ครับพี่น้องครับว่านี่แหละโมเบอร์2เราชื่อว่า MCL นี่นะครับผม
เดี๋ยวเดีย
เรามาจากพุ่นครับผม จัดไป ครับผมยัยเสีย
Let's go.
มาเลยพี่น้องมา
อะไรแยกเลย
ใส่อยู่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 ใส่ บอกมาบอกมาอยู่ระดับมหาเทพอะครับเกินนี่ปะโถ สิมาเล่นกับระดับมหาเทพได้จั่งใด รู้จักผมหน่อยเกินไปแล้วนะ จากผมหน่อยเกินไปแล้วคุณ จากว่านี่คุยไว้ก่อนความสามารถบ่มีคุยไว้ก่อนครับอีหลี <laughs> ความสามารถเป็นเลิศบ่แม่นเด้ครับ ก็เก็บเร็วๆนะดอกเว้ยสิแลงฮอดใดเนี่ย เอา มีคนเก็บแล้วบ่
เรียบร้อยจ้า
ว้ายหาขวบเอ้ยว่ามีคนเก็บ มีคนเก็บเสย ที่มาของมาได้แท้ มาก็มานำกันเบิดเงินไหล เอา3ลูกก็พอละ อย่าแล่นตีคู่แม่พี่ซัน โอ้พ่อใหญ่ซันนี่ พ่อใหญ่ซันนี่มาแล่นตีคู่กับข่อยแล่นตีคู่กับข่อยจั่งใด <laughs> เจ้าก็เอาเบิดก่อนข่อยตั่ว <laughs> โอ้พี่ซันเนี่ยอะไรเนี่ย เจ้า
I got supplies.
ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องเด้อครับผม นะครับผม ก็ตอนนี้ก็สตรีมสดนำครับผมไลฟ์สดนำครับผมอยู่กับมหาเทพพระเจ้า PUBGDODO เด้อครับพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งนะครับที่เอาแชมป์ให้พี่น้องเบิ่งให้ได้เด้อมันต้องได้จักตาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมันต้องได้จักตาต้องได้จักตา สุดยอดไปเลย โอ้ยหมาเห่า เอ้านึกว่าหมาเห่าห่ามึงเอ้ยคนตัวนี้คน้เห่า
โอ
สิ้นขวยอีหลีวะ
สวย
<laughs> พี่ซันว่าอะไรนะพี่ซัน
มีแต่ของดี
อะไรจ๊ะ
มีแต่ของดีๆเลยนี่
เฮ้ย
เอาไปให้เขาเอ้าโอ้โห เอาเลิกงานแล้วงานแล้ว
เฮ้ยยิงไม่ถูกได้ไงวะ เล่นมันเล่นมันเมียนมันเมียนมัน ปะโถ อยู่ไสมันอยู่ไสอยู่ไส อันนี้ดึงถึงโจ๊ะดึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึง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 โจ๊ะถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะไหนเดฟโซนอยู่ไหนให้มันได้เดฟโซนถึงถึงโจ๊ะ
ไปไป ไป
เดฟโซนยิง
เอ้า
ถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะเดฟโซนตกไหม บ่ตกเลยว่ะ โอ้ยยิงมันยิงมันถึงถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะทรมานบอทนี่มันดีกว่าทรมานคนนะ เพราะว่าบอทมันไม่เอาคืนครับพี่น้องแต่ถ้าเป็นคนนี่ครับผม รับรองว่ามันมาเอาคืนครับมันไม่ได้มาตัวเดียวด้วยครับมันมาทั้งปี้มันเลยครับผม สุดยอดเลยครับเพื่อนๆถึงถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะวาง <laughs> แล้วก็ปิดประตูครับผม แล้วก็เข้าฝั่งนี้ <laughs> แม่งโคตรฮาเลย แล้วก็เก็บระเบิด ระเบิดนี้เก็บมาเยอะๆเลย จะไปไหนจ๊ะ นี่จะเอาอะไรนะระเบิดเสียงเหรอ ทำไงในว่าระเบิด
ไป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  let's go
เนี่ย โอ้ยตายแล้วโอ้ยยังไม่โยนระเบิดเสียงแล้วตายก่อนเนี่ยไหม
โอเคโอเค
มาเค
พี่กำลังไปอยู่
อะไร นี่2 3อย่างนี้ใช่ไหมสวัสดีทุกคนนะครับผมคอมเมนต์ได้นะจ๊ะคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ บ่ว่ากันครับผมคอมเมนต์รอด พี่น้อง
Enemies ahead.
จังไหนจังไหนยังเป็นจังไหน หาขวบง่ายเฮาเดียวแชมป์เฮาอย่าฝ่าไปยิงมัน เดี๋ยวมันสิยิงเฮา <laughs> เฮ้ยเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นปืนมาหันไว้ไสเอา จังไหน จังไหน หาขวบง่าย ครับผมกับDODO เป็นคนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็ยังอย่ามารังเกียจกันเนาะครับเนาะเพราะว่าคนเฮามัน ว่าที่เป็นคนไทยบ่ว่าที่เป็นคนที่ชาติใดมันบ่เป็นตารังเกียจกันครับถ้าเขามีอัธยาศัยดีกับเราเราก็
ไอ้เราก็อยู่หลังบ้านชุบนะ
อัธยาศัยดีกับเขาเนาะ พี่น้องเนาะครับอย่าว่ากันครับผมโอ้ลมแรงครับผมดังฟิวๆเด้ สุดยอดเลยครับผม
พี่แล้วก็เข้าไปพี่
เฮ้ย
เออ
เอ้ยเหลือ90นัดเองที่หมอไปเอาลูกก่อน เอาลูกก่อนลูกอยู่ไสลูก อยู่ไสล่ะเอาลูกเสีย เฮ็ดจั่งใดวะอยู่ไสวะ 5 ขวบไงอยู่ไสล่ะเอา ว้าย ลูกสีน้ำตาลแม่นไปไสเอานี่นี่ลูกหนึ่ง เอามาลูกหนึ่ง อันนี้ลูกหนึ่ง เอามาอย่างนี้ คูณ4ดิคูณ4ดิโอ้คูณ4ได้บ่นี่โอเค โอเคครับผมไป เราไปตามล่าบอทกัน เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามิดอะวงเข้ามิด พี่ซัน พี่ซันวงเข้ามิดพี่ซันวงเข้ามิด พี่ซันอยู่นู่นเหรอ
ฮะ
วงมันเข้ามิด
ใช่
อย่าไปยันอย่าไปวันอย่าไปวันอย่าไปวัน
เออพี่ยังไม่มีตัวนะ เคลียร์เคลียร์
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
เออเคลียร์นั่นไม่มีตัวพี่ เฮ้ย เออพี่ในใครปาระเบิดอ่ะ
เออกำลังไปกำลังไป จัดมาใหญ่เสียจัดมาใหญ่เสีย เฮ้ย ได้ยัง ได้คูณ โอเคคูณ6นะ เฮ้ยยังไหนไปใส่ต่อเฮา5 ขวบไง นะครับผมอยู่กับ PUBGDODO ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจ้านี่ตอนนี้กำลังอัดหน้าจอน้ำเนื้อได้ลง YouTube ฝากช่อง YouTube แล้วเนี่ยครับเด้อฝากช่องแฟนเพจนำช่อง YouTube แฟนเพจแล้วก็ IG แล้วก็TikTok เนาะครับเนาะครับผม เป็น4ช่องหลักเนาะครับผมกับ IG ครับผม Twitter นำเด้อพี่น้องโอ้ หากว่า เอานอนแล้วจังไดเนี่ย เอานอนเฉย สวัสดีเด้อทุกคนทุกคนครับผม
พี่มันไม่เล่นจาน
ที่กดหัวใจให้ที่กดไลค์ให้เด้อครับเด้อ
เออจานโต
มันก็เหลือหลายโตแท้ เหลือหลายโตบางครั้งเด้อวะ เอ้ยระวังเด้อวะนะ ระวังเด้อ เอ้ยอยู่ไสเบิดอยู่ไสเบิด เฮ้ย แตก
ไหนว่าไม่มีคนเลย
มีแต่บอท มีแต่บอทใช่ไหมพี่ เฮ้ย
เออ
มันบ่แม่นแล้วนี่ ว้ายของแท้ล่ะพี่น้องเอ้ยจังซี่
I'm really sorry.
นั่นไงบอดอีก
เฮ้ย
เออบอดอีกอะ
บอทคือหลายแท้ จั่งใดเนี่ย หาขวบเอ้ย
เออกล่องนะไม่มีใครเปิดเลยกล่องเต็มเลย คน
Watch out!
อุ้ยโดน เหี้ย เหี้ยคนจริงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
คนจริงแล้ว
มันแม่นแม่นได้ไงวะเฮ้ยมันคือแม่นแท้
โดนแล้ว เดี๋ยว
แม่นแม่นมันแม่นมันแม่นแฮง เฮ้ยซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่เฮ้ยน่าซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่ไอ้จ้าซอยข่อยแน่ข่อยสิตายแล้ว
พี่มีสี่ตัวคนนี้เออน้อง
จ้าซอยข่อยแน่แห้วแล้วข่อยนี่แหม
พี่ช่วยไปซ้ำหน่อยนะ
ข่อยนี่แหมแห้วแล้วนี่
เดี๋ยว ผมจะไปชุบกันเดี๋ยว
เนี่ยซอยข่อยแน่นั่นที่มาซ้ำข่อยก่อน ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ สุดยอดเลย
พี่มีตัวนึงนะ
Thank you.
อีกตัวนึงนะเมื่อกี้นะ
เอ้ย รอรอรอสโมกรอสโมกรอก่อนหัวหน้าใจเย็น เฮ้ยเกือบตายหายใจบ่ส่วง เฮ้ย หาขวบเอ้ย
เดี๋ยว พี่ต้องผมปาระเบิดอยู่นั่นอ๋อโอเคแล้วตายแล้ว
I'm really sorry.
เขายังมาเป็นแก๊งเลยสี่ตัว
สี่ตัวเลยเหรอจ๊ะ มันก็ดีมาหลายแท้
I'm really sorry.
โอเคไป
โอ้ยเยอะหมดไป
เฮ้ยมันอยู่ไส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 
โอเคไป เรียบร้อยเลย วิ่งช้าหน่อยเพราะว่ามันไม่มีสลิงไง นะ แล้ว เดี๋ยว พี่ต้องช่วยยิงสกัดหน่อยด้วย
Thank you.
ได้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 กำลังไปโอ้ยกำลังตั้งใจอยู่ อยู่ไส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 มันอยู่ไส ระวังเด้อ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 
Stay alert.
มีนอนหัววะ นุนมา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  นุนมา
พี่ฝั่งนี้มีสองตัวนะโอ้สามตัว
สวยพี่สู่ลูกปืนได้ยังไงเนาะ
เอาเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเออเอ้ยเนาะเอ้ยเอ้ย ข่อยตาย ตายกูตายกู ตายกูตายกู หูความมาอยู่ไส
พี่เบอร์หนึ่งใจเย็นใจเย็นพี่
Form up on me.
พี่อยู่หลังหินนั้น
ระวังระวังระวัง ระวัง
เอา
มาพี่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  พี่มาพี่มาพี่
เอ้ย
Thank you.
พี่เบอร์หนึ่งอีกคนหนึ่ง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวจุบเลยได้ไหม พี่เติม
Stay alert.
เฮ้ยเขาได้วะเขาได้วะ
Thank you.
สวยสวยสวย
Stay alert.
ระวังรอบๆเยี่ยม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 หลายๆ
Excellent work.
อีหยังก็บ่มีแล้ว
เออโดนเฮ้ยแม่นเหมือนกันนะนี่
แม่นมันแม่นอีหลีครับซัน มันแม่นแฮงมันแม่นแฮง
ปืนมาเล่น เล่นแต่ระเบิด
ใช่มันแม่นแฮง
จากเก็บมาเยอะด้วย
เฮ้ย
Marked a location.
เดี๋ยว พี่ พี่มีลูกด้วย
โอ้โห ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย ใช่ระเบิดระเบิดโยนระเบิดเลยโยนระเบิดเลย โยนระเบิดให้หน่อย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยยัง
ชุบได้ไหม โอ้เสียดายจังตายแล้วเนี่ย
เออ
อีกกี่ตัวเอง
โอ้
เฮ้ยเป็นแชมป์เราเป็นแชมป์เลยนะเนี่ย
เฮ้ย โอเค
ใช่ถ้าชุบได้เราเป็นแชมป์เลยนะถ้าชุบได้เหลือตัวเดียว ถ้า
อ่า
I'm really
ชุบได้เราเป็น
ใช่
sorry.
แชมป์เลยนะ ถ้าชุบได้แล้วเล่นคนหนึ่งหรือว่า ชุบได้ยิงคนหนึ่งอ่ะ
Thank you.
เฮ้ย
เอ้า
อะไรกันเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออวิ่งหาผมคนนึง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเหลือตัวเดียว
ลุมเลยเออพี่มาช่วยผมคนนึงนะ
ลุมเลย ชุบทันไหมถ้าทันก็เล่นเลยนะ มันอยู่ไหนอ่ะพี่ทัน มันอยู่ไหนแล้ว
อืม
พี่ทันระวัง เฮ้ยชนะเฮ้ย
เรียบ
เฮ้ยชนะเฮ้ยชนะให้
เรียบร้อยไก่ย่าง
ชนะเสยว่ะโอ้ยไก่ย่าง5 ลาวไก่ย่าง5 ลาว <laughs>
Victory belongs to us. We're the best.
ชนะเสยว่ะโอ้ย กวนนี่ลีว่ะปีนี้มันคือกวนแถวว่า มันยิงเหลียวมันบ่ซ้ำเฮาเนี่ยมันยิงเหลียวมันถอยกลับ <laughs> เฮ้ย กินไก่นี่ยากเหมือนกันนะเราเนี่ย สุดยอดเต้นหน่อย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  เต้นหน่อย นั่นแหละยังไงเต้นหน่อยเต้นทุกคนเลยได้ไหมผมอ่านหน้าจอไว้ลง TikTok ออกไปยัง
ได้จัดได้
นี่จัดไปก็ไปตามเรา <laughs> สวย พี่วสีเต้นหน่อยครับพี่วสี เต้นหน่อยครับ เอ้ยท่าสวยดีสวยครับผมสุดยอดเลย ครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ๆเขาด้วยนะครับถ้าไม่มีพวกพี่เขาผมก็คงไม่ได้กินไก่เนาะโอเคครับได้ขึ้นเอแล้วนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ